สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Picky Picka Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาทำนายดวงความรักให้กับราศีธนูค่ะ ประจำปักษ์แรกของเดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมสำหรับวันที่ที่บอกไปค่ะ จะเป็นการแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกซึ่งจะไม่เหมือนกับของไทยนะคะ และคุณสามารถเข้าไปเช็คเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณก่อนได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ การอ่านไพ่จะเป็นการอ่านแบบโดยรวมแบบทั่วไปค่ะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงหรือเป็นรายบุคคล เรื่องราวสามารถสลับกันได้นะคะ ลัคนาราศีก็สามารถดูได้เช่นกันค่ะ เปิดไพ่พลังงาน Energy หลักของคุณนะคะ Page of Wands น่าจะเป็นการเดินทางนะคะ การติดต่อสื่อสารหรือการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นทำอะไร บางสิ่งบางอย่างอะค่ะ ช่วงนี้อาจจะต้องแบบเดินทางนะคะ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ ถึงจะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนั่นเอง มาดูอดีตของคุณกันนะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ เหมือนกับไปรับรู้อะไรมาบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ น่าจะเป็นความไม่ชัดเจนนะ คุณอาจจะไปรู้ความจริงบางอย่าง หรือไม่ก็อาจจะมีเรื่องราวของการทะเลาะกัน แบบที่ไม่ได้ทันตั้งตัวตั้งใจเกิดขึ้น การจบแบบกระทันหันนะคะ การทะเลาะกันแบบกระทันหัน หรือการรับรู้ความจริงในบางอย่างบางอย่างแบบกระทันหัน ทำให้เครียดและต้องเดินออกมาแบบนี้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนเดินออกมา หรือว่าคุณอาจจะวิ่งตามเขาอยู่ก็เป็นได้ บางท่านอาจจะไปตกหลุมรักคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ ก็เลยอยู่ในสถานะของความไม่ชัดเจนนะคะ มารู้ทีหลังแบบนี้ค่ะ หรือไม่ก็เรารักกันอยู่ดีๆ มีใครคนนึงเข้ามาเป็นอีกคนก็ได้นะคะ หรือไม่ทั้งหมดนี้อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่เอาเรื่องของอีกคนนึงเข้ามาทำให้เกิดความวุ่นวายนั่นเองอะนะคะ มีการทะเลาะแล้วก็ไม่ยอมกันนะคะ การอยากจะเอาชนะ ถ้าไม่ชนะก็ขอเป็นผู้แพ้อย่างเงี้ยค่ะ เกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ที่ผ่านมา ทั้งความคิดการกระทำเรื่องราวรอบข้างนะคะ หน้าที่การงานด้วยก็ได้ ดูทุกอย่างมัน พ่วงไปด้วยกันหมดเลย การงานการเงินความรักของคุณนะคะ ตอนนี้แม่หมอรู้สึกว่าอยู่ในช่วงของการที่คุณจะต้องเลือกและตัดสินใจ ว่าจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงหรือว่า จะ move on ไปข้างหน้าดี แม่หมอมองว่าถ้าคุณอยู่ไกลบ้าน คุณอาจจะต้องการกลับบ้าน หรือไม่ก็ต้องการเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง หรือไม่ก็ต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่ในการเคลียร์ความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ บางท่านก็หางานใหม่ก็ได้นะคะ หลายๆอย่างไม่ค่อยเป็นดั่งใจเท่าไหร่ มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เหมือนทุกอย่างมันหยุดกระทันหันไปหมดเลยค่ะ หยุดชะงักเพราะ เพราะเรื่องของความรู้สึก เรื่องของหัวใจ เรื่องของความสัมพันธ์นะ อย่าเฟลกับมันนะคะ แม่หมอมองว่าเราอยากจะติดต่อสื่อสาร อยากประคับประคองความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือไม่ก็เป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะคะ คุณไม่อยากเสียเขาไปอ่ะ คุณอยากเริ่มต้นใหม่กับเขาอีกครั้ง หรือไม่ก็คุณอาจจะเป็นคนเดินจากไปก็ได้ อยากจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่เขาประคับประคองเอาไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะ อยากจบปัญหาสักทีอะนะคะ ไม่อยากอยู่ในสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แล้วก็ใครคนนึงก็ไม่ยอมทำอะไรสักที คนรักของราศีธนูคะ คุณรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ คุณรู้สึกอย่างไรกับราศีธนูคะ พลังงานของ ของคุณเพิ่งจะเริ่มต้น แต่ของเขาเหมือนกับเขาก้าวกระโดดไปแล้ว มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือการได้รับชัยชนะบางสิ่งบางอย่างที่อดทนรอคอยมาเนิ่นนานแสนนาน เป็นการออกมาจากจุดเดิมด้วยการได้รับชัยชนะอะค่ะ แม่หมอมองว่าเขากำลังขับเคลื่อนไปข้างหน้า อาจจะเป็นการ move on ไปข้างหน้า หรือไม่ก็ถ้าเทียบในด้านของหน้าที่การงาน ใครคนหนึ่งมีความก้าวหน้า แต่อีกคนหนึ่งเพิ่งจะเริ่มต้นนะคะในอดีตที่ผ่านมาของเขามี The Judgment ด้วย ตอนนี้เขากำลังจะไปแต่งงานไปสู่ขอหรือไปคืนดีอะไรใครไหม หรือการรอคอยด้วยความอดทนแบบนี้หรือไม่ อดีตที่ผ่านมาค่ะ เหมือนเจ็บแล้วเจ็บอีกนะ สิบดาบที่ปักอยู่กลางข้างหลังเนี่ย เขาเลือกที่จะจบแล้วก็ไม่เจ็บอีกแล้วอะค่ะ แม่หมอรู้สึกว่าเขาทำใจได้แล้วนะ เขาน่าจะเจอคนที่ใช่แล้ว แล้วมูฟออกไปข้างหน้าอะค่ะ ตอนนั้นเขาเจ็บมาก แต่เขาก็พยายามปลงและปล่อยวางแล้วเดินออกมา เรื่องราวเหล่านี้สามารถสลับกันได้นะคะ ราศีธนูเองอาจจะเป็น เอ่อ ผู้ถูกกระทำนะคะ คนรักอาจจะเป็นผู้กระทำคุณ หรือว่าคุณอาจจะกระทำเขาแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือไม่ก็ราศีธนูเองอาจจะมาง้อขอคืนดีคนรักนะ แต่ว่าเขาเริ่มอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ move on ไปข้างหน้า เขาไม่รอ ไม่รอ แล้วก็ไม่อยากจะอยู่ในสถานการณ์เดิมๆอีกแล้วค่ะ ไม่อยากกลับไปที่เดิมอะนะคะ เขาไม่อยากกลับไปทะเลาะอะค่ะ เขาไม่อยากพูดคุยกับคุณเลยด้วยซ้ำ เขาไม่เชื่อใจคุณเลยว่าคุณจะปรับเปลี่ยนตัวเองได้นะ ทั้งรักทั้งเจ็บอะค่ะ น่าจะมีเรื่องราวของงานของผู้ร่วมงานของใครอีกคนนึงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยที่ทำให้ไม่สบายใจกัน ตอนนี้ค่ะ หรือไม่ก็อดีตที่ผ่านมาเขาเหมือนเป็นลูกจ้างคุณเลย เหมือนเป็นคนงานคุณเลย คุณกำลังใช้คนรักเหมือนเป็นคนงานแบบนี้ก็ได้ วันนี้ค่ะ พอเขาออกมาจากคุณแล้วอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาสตรองมากขึ้น เขามี power มีอำนาจมากขึ้น เป็นหัวหน้ามากขึ้น เป็นผู้นำมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม่หมอมองว่าการงานเขาดีมากเลย เขามีชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ มีความก้าวหน้านะ ตั้งแต่ออกมาจากชีวิตของเรา ตอนนี้เขาไม่อยากจะกลับไปในสถานที่เดิมๆอีกแล้วอะค่ะ ไม่อยากเจอคุณด้วย เห็นไหม เขาปฏิเสธอะค่ะ ถ้าคุณนัดเจอเขา เขาจะไม่อยากเจอ เขารู้อยู่แล้ว เขาไม่อยากให้คุณมีอำนาจหรือกดขี่อะไรเขาอีกแล้ว หรือไม่เขาก็อาจจะไม่เชื่อเราอีกแล้วแบบนี้ก็ได้นะคะ เรื่องราวสามารถสลับกันได้ เพราะเขาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองอะค่ะ อดีตก็คืออดีตเขาไม่ได้ใส่ใจแล้ว หรือไม่ก็ไม่ให้เรามายุ่งวุ่นวายกับคนของเขาอย่างเงี้ยค่ะ ไม่แล้ว ไม่ก็คือไม่เลยคนคนนี้นะ มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ในปักนี้กันบ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในปักแรกของ ราศีธนูจะเป็นยังไงต่อไปคะ ปักแรกของเดือนกรกฎาคมจะเป็นยังไงต่อไปคะ ความเครียดจะลดลงนะคะ ความคาดหวัง อาจจะไม่เป็นดังหวัง The Judgment ก็คือการกลับมาคืนดีกันแหละนะคะ แต่ทีนี้ค่ะ มันกลับด้าน แม่หมอมองว่า โอกาสที่มันอยู่ตรงหน้าเราอาจจะไม่ได้รับแล้วก็ได้ เรื่องราวสลับกันได้ เดี๋ยวแม่หมอจะอ่านเป็นฝั่งที่คุณผิดหวังก่อน ถ้าคุณเป็นคนที่ทำเขา วันนี้เขาอาจจะไม่ให้โอกาสคุณ คุณอาจจะรู้สึก หรือไม่ก็เขาอาจจะกลับเข้ามา แต่คุณอาจจะรู้สึกว่าเครียดจังเลยที่จะให้โอกาสเขา พอรู้สึกว่ากลับมาก็เหมือนมันแก้ไขอะไรไม่ได้ มันเหมือนหนังม้วนเดิมแบบนี้ค่ะ มีคนรักก็เหมือนไม่มีแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ อืม เขากลับเข้ามาทำให้คุณหนักอกหนักใจอะนะคะ หรือไม่ก็ เอ่อ ชะตาพลิกผันแบบนี้ก็ได้ เราอาจจะไม่ได้สนใจอะไรแล้ว เราเลือกที่จะอยู่กับตัวเอง ไม่ให้โอกาสคนรัก เลือกที่จะมีกำแพง คือคนนึงอะไม่ได้รับโอกาสก็เลยรู้สึกเครียด หรือไม่ก็โอกาสเข้ามาแล้ว แต่ว่าไม่มั่นใจที่จะคืนดีกัน แต่อีกคนนึงเหมือนมีกำแพงและไม่ง้อไม่แคร์ไม่สน สนใจแต่เรื่องของหน้าที่การงานตัวเองแบบนี้ค่ะ นิ่งๆ หรือไม่ก็คนเก่ากลับเข้ามาแต่เราไม่สนใจไปสนใจคนใหม่ แต่คนใหม่ก็ดันเป็นคนที่มีกำแพง เฉยชา โฟกัสแต่เรื่องของหน้าที่การงานแบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นทั้งคนเก่าและคนใหม่ก็เลยเหมือนไพ่กลับหัวสลับกันไปหมดเลย ก็คือสุดท้ายแล้วเราก็ยังเป็นโสดอยู่เหมือนเดิม ทั้งๆที่ไม่ได้อยากจะโสดแล้ว พร้อมแล้วที่จะมีใครสักคนนั่นเองอะนะคะ ไม่ได้ทะเลาะกันนะ แต่เหมือนเขาแค่ไม่เปิดประตูหัวใจให้แค่นั้นเองอะค่ะ แค่นั้นเองจริงๆ เป็นพลังงานทั้ง Devil แล้วก็ The Judgment แม่หมอรู้สึกว่ามีทั้งคนใหม่และคนเก่าเข้ามา หรือไม่ก็คนเก่ากลับเข้ามาอยากจะมาเป็นคนใหม่ของเรา แต่ว่าทำให้เราคิดมากก็ได้ หรือเรื่องราวเหล่านี้ทั้งหมดนี้อาจจะเป็นราศีธนูอาจจะอยากจะไปง้อคนรัก แต่ว่าคนรักอาจจะมีกำแพงใจเขาไม่เหมือนเดิมแล้ว เขาเฉยๆ เขาแบบเย็นชาใส่คุณแบบนี้ก็ได้นะคะ คนรักของราศีธนูคะ คุณมีอะไรจะอยากจะบอกกับราศีธนูบ้างคะ ขอข้อความจากคุณหน่อยค่ะ Ace of Wands กับหัว เขาเคยคิดที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะคะ เพื่อแก้ไขสถานการณ์ต่างๆร่วมกัน เขาเคยคิดค่ะ แต่วันนี้แม่หมอรู้สึกว่ามันสลับกลับด้านกัน เขาไม่ได้ปิดใจนะ แต่ก็ไม่ได้ให้โอกาส คือคล้ายๆกับว่าเราอาจจะคุยกันได้อยู่ แต่ว่าอาจจะไม่เหมือนเดิมอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาเป็นตัวของตัวเองนะ เขาไม่เชื่อเราอีกแล้ว แม่หมอไม่ทราบเหมือนกันว่ามีใครคนใหม่เข้ามาอีกไหม เห็นไหม เขารู้ทุกอย่างอะค่ะ เป็นไพ่ใบเดิม อาคาน่าใบเดิม เรื่องราวเดิมๆ สุดท้าย เราก็ไม่ยอมกันเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนต่างคนต่างไป แต่ก็ไม่ได้แบบ ติดใจอะไรมากนัก ต่างคนต่างอยู่ประมาณนี้นะคะ รับรู้เรื่องราวของกันทุกทุกอย่าง ราศีธนูมีอะไรอยากจะบอกกับคนรักบ้างคะ สิบถ้วยกลับหัว ยังคงคิดถึงอดีตเก่าๆอยู่นะคะ คิดถึงครอบครัวความ ความสุขนะคะ คิดถึงทีไรก็เครียดทุกทีนะ เหมือนกับว่าคนรักเริ่มแบบคิดมากไปเรื่องอื่นแล้ว ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนั่นเองนะ ทำให้คุณคิดมาก อยากพบอยากเจอ แต่ว่าคนรักก็ไม่อยากเจอนะคะ ไม่อยากแม้กระทั่งเป็นเพื่อน เขาตัดสินใจเด็ดขาดเลยนะ ซึ่งคุณอาจจะไม่ยอมแต่ก็ไม่มีเหตุผลไร้เหตุผล ไพ่ขึ้นมาเหมือนเดิมก็คือ The Judgment ก็คือใครคนหนึ่งอยากที่จะคืนดีแล้วนะคะ ยังรักกันอยู่แต่สถานะอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วแหละนะ หรือว่าใครคนหนึ่งอาจจะไปเริ่มต้นใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นความกล้าๆกลัวๆหรือว่าการต้องออกมาจากตรงเนี้ยเพื่อเริ่มต้นใหม่มันจึงเกิดขึ้น ต่างคนต่างไปมากเลยแม่หมอมองแบบนั้นนะคะ ต่างคนต่างมีความฝันของกันและกัน ทำในสิ่งที่ถูกต้องนั่นเองอะไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว แม่หมอรู้สึกว่าเขาต้องการทั้งคุณและเขาต้องการความถูกต้อง หรือไม่ก็เขาต้องการความถูกต้อง แต่คุณก็ยังตัดใจจากเขาไม่ได้นั่นเอง เรื่องราวเหล่านี้สามารถสลับกันได้นะคะ คนหนึ่งปลดปล่อยแต่คนหนึ่งยังไปไหนไม่ได้ ยังสืบยังส่องยังอยากรับรู้เรื่องราวของเขาอยู่นั่นเองค่ะ มีการเริ่มต้นใหม่แล้วนะ ทั้งงานใหม่คนใหม่แบบนี้ก็ได้สังคมใหม่ๆ เรารู้ทุกอย่างอะค่ะ เห็นไหม แม่หมอรู้สึกว่าคุณต้องกลับมารักตัวเองแล้วก็สนใจตัวเองบ้างนะคะ สิ่งไหนที่ยังไม่ได้ทำ สิ่งไหนที่ล้มเลิกกระทันหันนะคะ เริ่มต้นใหม่นะ ดูแลตัวเองก่อนนะคะ ดูแลทุกอย่างของตัวเองก่อน แล้วค่อยสนใจเรื่องความรัก ขอไพ่แนะนำให้กับราศีธนูหน่อยค่ะ เรื่องราวสลับกันได้นะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีธนูหน่อยค่ะ เป็นอิสระแล้วนะคะ เรื่องราวอาจจะสลับกันก็ได้ คือใครคนนึงเจ็บอยู่นะคะ แต่คนนึงน่าจะไม่เจ็บแล้ว คือเป็นอิสระปลดปล่อยตัวเอง ทั้งหมดทั้งมวลไพ่กำลังจะบอกว่า คุณเจ็บมาเยอะแล้วใช่ไหม คุณเก็บความรู้สึกใช่ไหม บางคนนะคะ บางท่านอาจจะไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นคู่ชีวิต แต่เขาอาจจะมาเพื่อเป็น เอ่อ เป็นความทรงจำที่ดีๆ หรือเป็นกัลยาณมิตรที่ดีก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ จง อยู่กับความจริงนะคะ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบและเพอร์เฟกต์ คืออย่าไปคาดหวังอะไรกับใคร แต่ว่าจงให้ความยุติธรรมกับตัวเองนี่แหละ รักตัวเองมากๆ แล้วก็ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ ให้อภัยอดีตนะคะ แต่อย่าไปจมอยู่กับอดีตแล้วทำให้ตัวเองเจ็บปวดแบบนี้นะคะ ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระค่ะ ทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เพราะฉะนั้นน่ะ เราต้องมีสติแล้วก็กลับมารักตัวเองอะค่ะ ไพ่บอกแบบนี้นะคะ ไม่มีทุกอย่างที่มันได้ดั่งใจหรือมันเพอ มันเพอร์เฟกต์หรอกนะคะ มันก็ต้องมี เอ่อ ดำบ้างขาวบ้างผิดบ้าง ถูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือการ การกลับมาแก้ไขที่ตัวเอง การกลับมารักตัวเอง แล้วก็เริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่ด้วยความจริง ด้วยความถูกต้องนั่นเองนะคะ เป็นกำลังใจให้กับราศีธนูทุกท่านเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ ไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ